เฮ้ยสวัสดี มีใครยังติดตามซีรีส์ของผมอยู่บ้าง มีคนมาบ่นเยอะว่า เมื่อไหร่จะทำ Terraria สักที ขอบอกเลยนะ ยังไม่อยากทำ เดี๋ยวรอเพื่อนมาบ้านก่อนค่อยทำ งั้นก็ Draw a Stickman ภาค2ด้วย เดี๋ยวไปเล่นภาค1ให้ดู ตัวฉันมันต้องสีอะไรดี Second Coming รู้จักหรือเปล่า ต้องตัวสีส้มแล้วอันนี้สีขาวสีเทา ขอออกแบบดีไซน์กัน ว่าจะเอาอะไรดี ก็เอาตัวสี อ่ะ เอาตามช่องเลยแล้วกัน กางเกง อุ้ย กางเกงสีเหลือง เสื้อ เดี๋ยวก่อนเป็นเสื้อต้องเป็นผิว สีมีแค่นี้เองเหรอ แขนยาวเป็นเปรตเลยเว้ย หัวใช้ไม่ได้ว่ะ สคริปต์ไปตอนเสร็จเลย โอเค เสร็จละ งั้นก็เริ่มเลย โอ้โห ฮัลโหล ฉันคิดว่า เอาอะไรนะ ต้องการชื่อ อะไรดี user มีคนเดียว งั้นก็ ชื่อนี้คลาสสิกสุด มี ฉัน name your stickman ฉัน ไม่ อะไรอะ อยากให้วาดเพื่อนให้ โอเค อ๋อ อะไรน้ำหมึก อันนี้น้ำหมึก ดินสอ เพลง ตื้อตื้อ เพื่อนของฉันเหรอ ตัวของเราเป็นธีมสีม่วง เพื่อนของฉันก็ต้องธีมสี ม่วงด้วย ไม่เอา แดงดีกว่า ต้องการแบบเพื่อนแข็งแรง แข็งแรงมากๆ ฉะนั้น ต้องใส่ โอ้ไม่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  นี่แหละ เพื่อนที่แข็งแรง ไม่มันต้องมีขา เพราะเดี๋ยวอาจจะโดนเตะตัดขา จึงไม่ต้องมีขา อ่ะเอาขาหน่อยก็ได้วะ ขาสีเหลือง นี่ นี่เลย อ่ะ นี่ my friend แข็งแกร่ง ชื่อเหรอ เอาชื่ออะไรดีวะ F man แล้วกัน Friend F man นี่แหละ ชื่อเพื่อน ว้าว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ย ไปไหนอะ ฮะ ก็ตก เอาน้ำหมึก อะไรอะ ไม่นะ เพื่อนโดนน้ำหมึกกลืนกิน F man ตกลงมา เหยียบแก้วตาย ไม่ใช่ ไป let's go แป๊บนึงนะ ขอเดินให้รอบก่อน เผื่อมีอะไร achievement หรือเปล่า อันนั้นอะขออันนั้นหน่อย ได้เปล่า อยากได้ดาบ นี่ ฉันได้อะไรมาไม่รู้ ไป เตะแก้วทีนึง อุ้ยอุ้ยกระตุก เขาโอ้โอ้ ไปดอย Epic 2 โอ้ มี Epic 3แล้ว เพื่อน อะไร Book Season Door Below Chapter 1 โอ้โหนะแมลงสาบ นี่อะไร โอ้ย เพื่อน เอากุญแจไปทำไม มันเป็นใบไม้ อ่ะ ใบไม้ อ๋อ นี่เหรอใบไม้ ใช่ไหมใบไม้ที่ว่าน่ะ แล้วเนี่ย ซอส ฉันต้องการดาบที่แข็งแรงที่สุด ขอวาดก่อน นี่ ดาบเวอร์ชันแรกที่ฉันทำ ไป A sword นี่ ออฟ มี ดาบแห่งฉันไง นี่ นี่ ดอน มีดาบแล้วเว้ย ฉันมีดาบ ฉันจะสู้ ใครก็สู้ วาดต้นไม้ให้หมด เห็นว่ามันลบล้างสิ่งที่เรียกว่าน้ำหมึกนั่นได้ หุย ชึบ ปึ๊บ นี่ เสกคาถา เฮ้ย เกือบตาย เกือบตาย หัวใจลดเลย ถ้าเกิดใครไม่สังเกตหัวใจอยู่มุมบนซ้าย กูจะหาเลือดจากไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรอะสิ่งก่อสร้างเหรอ เฮ้ย คนใช่ไหม น้ำหมึก เอากุญแจไปทิ้ง ไล่นก ทำเครื่องพัง ข้าวเสียหาย เอาดาบลงมาน้ำแข็ง ทำเขาอะไร แตก โอ้ หล่นทับ เฮ้ย นายเป็นใคร ต้นไม้ ช่วยมันได้ ฉันมีพลังแห่งต้นไม้ อะไรวะเนี่ย วาดจนมือหงึกแล้ว Just do it ขอบคุณ อ๋อ เก็บหนังสือ เก็บหน้ากระดาษให้ครบ ปลูกต้นไม้ คือมันจะให้เรามาปลูกต้นไม้ใช่ไหม เฮ้ย คันเบ็ด ฮะ อะไรน่ะ ให้ไปทางนั้น ได้ ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วจะข้ามไปยังไงวะ ต้นไม้ โอ้ย ใหญ่เว้ย เรายังข้ามได้เปล่า เลยละ ขอบคุณฉัน ฉันคือฮีโร่ เราอยากดู Minecraft กันเปล่า เดี๋ยวทำให้อะเปล่า Minecraft อะรู้จักเปล่า เกม เฮ้ย มาถืออะไรอะ เธอคือใคร ดาบเอาไว้ทำอะไร ยังไม่ได้ทันได้สู้ โอ้โห นี่บอสไฟว่ะ นี่แหละที่ต้องการ ต้นไม้ ไป อุ้ย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ต้นไม้ ต้นไม้ อะไร เจ้า ตัวแตก ระเบิด กลายเป็น ผง อ๋อ โอ้โห เพียงเพลงเปลี่ยนไวเหลือเกิน บอสเพิ่งตายเมื่อกี้เอง ชื่อ อะไรนะ คริสตัล หัวใจ ว้าว หัวใจของฉันถูกเติมเต็ม โดยแม่สาวคนนี้ ผู้หญิงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เสียงแกร็บ กระดูก อะไรอะ รังนกอะ ไปได้ไหมอะ ไปไม่ได้ อ่ะ เก็บกระดาษ ตืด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  complete chapter complete น่าจะเอาได้อีก chapter หนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะจบละ อะไร โฆษณา start chapter 2อะไรนะ อะไร It is mine วาดรูปมันๆ EP นี้ นี่แหละ ตั้งชื่อว่าอะไรดี My pick เดี๋ยว อ๋อ CK XE yes my pickaxe done ทุบ ทุบ ขอขุดให้หมดดิ เผื่อมี Easter egg อะไร อ๋อ ไม่อยากส่งให้คนอื่นอะ จิ้มจิ้มขุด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 จิ้มจิ้ม ตี ตีป้ายหวัดดี pickaxe หัก เอาไป แล้ว pickaxe เหรอเฮ้ยเอาคืนหน่อยดิ
Hey! Woohoo!
อ๋อ นี่อยู่ อยากได้คนช่วยใช่ไหมนี่ ขุดไม่กี่ที เฮ้ยสัตว์ประหลาดตี อะไร อ้าวหายตัวไป อ๋อมีสีเพิ่มโอเค ตีหน่อยตี เฮ้ยหลุม โอ้หลงเอ้าตายไปน่ะ ฮะ ไม่ รูปฉันเป็นคนดังเอา เดี๋ยวค่อยไปดู นี่อันนี้นี่ แต่ไม่เห็นมีน้ำหมึกเลยนะ เฮ้ยอัญมณีเก็บมาเอาเก็บไม่ได้ แย่เสียดาย เอาว่าไง มีอะไร อยากได้ฟันเฟือง อ๋ออัญมณีเอามารวมเป็นยา กะเซาะหินให้ขุดได้ แล้วเนี่ย ขุด เอาขุดไม่ได้ บ่อน้ำไปไหนอ่ะตกปลาซะ อะไรอ่ะ จิ๊กซอว์เหรอ โอเค นี่เอาไป ต้องขุดอ๋อนี่อันนี้ด้วยเอาไป เหลือไอ้ก้อนด้านบนกับ อะไรระเบิดจุดระเบิดเอาไม่แตกเลย อัญมณีสีเขียว สดใส กับสีฟ้าบลูสกาย ไม่เอายังไม่ตามขอลงมาสำรวจก่อน pickaxe ค่าเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย นี่วาดเลย เก็บหัวใจ นายน่ะ เพิ่มสีใหม่ อ๋อรอบนี้ไม่ขึ้นเว้ย แล้วตรงนี้มีไว้ทำอะไร เก็บสีอย่างเดียว แล้วปุ่มอ่ะ กดก็ไม่กดไม่ได้ ตามนักวิทย์ไป มีอะไรพูดเปล่า ทีเฟลดาว ไหนนักวิทย์นัก เอาไม่ได้อยู่ อ๋อ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เอ๊ะ เอ๊ะ นักวิทย์อ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เอาสวัสดี Let's go ปรุงยานานเหลือเกินนะ โอ้โห เหยาะไม่โดนหินด้วย ไอ้ ให้แตก และเอาฟันเฟืองอ่ะ เอาไว้ทำอะไร ไหนไหนดูหน่อย อยู่ๆก็เป็นผู้หญิงวะ เสียง ไปทุบหมด ตอนเนี้ย โอ้ ตัวอะไรวะน่ะ โอเค ที่ฉันเดาจุดอ่อนนะ แกน่าจะ แพ้สิ่งที่เรียกว่าต้นไม้ จำได้ว่าปลูกต้นไม้แล้วจะมีอะไรออกมานะ เฮ้ย เฉาะตายซะเองอะ เลือดอะ ขอเลือดหน่อย ไออันนี้หินรูปทรงประหลาด ไม่ต้องสูตรอะไรทั้งนั้นแหละ อ๋อตีเลยได้ หัวใจ ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50หุ้ยตัวใหญ่ว่ะ ขอเคลียร์อุปสรรคในการต่อสู้ บอสไฟอันสุดมัน ตี no เอามันแตก โอ้ หัวใจ ขอเลือดเพิ่ม เดิน ทุบทุบนี่ ไอ้พวกหินพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้ ว้า โอ้ย ออกไม่ได้ ออกเลย มาสิวะ โดนต้นไม้ก็เผาตายหมดอะ เฮ้ ไปไปไปอย่า อย่าเดี๋ยวตาย แต่ขอทะเลทลายหน่อย Yes กระดาษ แล้วก็ อีกหน้าหนึ่งอะไรอะ ไป let's go หน้ากระดาษหน้าที่3ต่อ ฟึบ อะไรอ่ะ งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู และคลิปนี้น่าจะติดลิขสิทธิ์บานเลย ขอบคุณ